โหนดงามเจ้าปัญญาชนกับแดงงามทองโนดเจ้าปัญญาชนกับแดงงามทอง โนดกับโนดามเจ้าปัญญาทรัพย์มีชัยนะครับโนดามเจ้าปัญญาทรัพย์มีชัย เรื่อยลูกควัด ข้องในนุ่นบานลานช้างกับชนกันท่ามเส้นเบิ้นกับกูชนเป็นวัวแดงนะครับครับสู้สนามชนเลย แดงงามทองเรื่องแดงงามสนิมเล็กกับ ไอ้นิ่มเล็กข้องใน พิเชษเจริญยนต์บานวัวเนินกับ แดงดำดำแดงครับ เงิน310,000 บาทครับคนนี้310,000 บาท1 310,000 บาทครับ ดำแดงแดงดำกับแรงกันนายครับ แดงคือแดงงามทองหรือแดงกับนิ่มเล็กกับไอ้นิ่มเล็กตัวนี้ครับ ดำเป็นต่อนะครับโนดสับเจ้าปัญญามีชัยจากลานช้างนะครับจากลานช้างเป็นต่อ เอ๊ ปลายยอดไอ้แดงได้แล้ว ไอ้แดงได้เรียง พอปล่อยเชือกตึงชนกันมันกับกูนี่ ป้าไปป้าไปไอ้ดำป้าไป ติดเชือกติดเชือกติดเชือกไอ้ดำเอาไม่แหลน ไม่แหลนไอ้แดงว่าไม่แหลนไม่ต้อยไม่ต้อยไม่แหลนไอ้ดำ โตเดือดกับ สู้เดือดกับควายดำกับควายดำนี่
มาแรงจริงๆครับ ไม่ได้ใส่แค่ตัว
นกกับนกกับคนนี้ ดำไม่ยอมวางไม่ยอมปล่อยนาทีต้องครับ
เรื่องดีเหลือเกิน เอาราคาภาษีแดงโต้ครับ เดินแบบบนครับ ผมบอกผมไม่ได้ชื่อบุญส่งนะครับและผมไม่ได้ชื่อบุญรักด้วย
แดงว่าติดรัวเลยหนุ่ยไม่ตกใจแดงว่าไม่ตกใจ
ไปนี่ครับ หันกลับมาได้ครับ
ไอ้แดงพยายามใจปลายยอดโตตอบแดงใจปลายยอดโตตอบแต่ยังทำไม่ได้ก่อน
จังหวะสองครับ
กลางไว้ก่อนแดงว่า ปล่อยตามบัลลังก์
เริ่มที่จะตีตื้นคืนกลับมาบ้าง ซ้ายบ้างขวาบ้างครับ ซ้ายบ้างขวาบ้าง บ้างขวาบ้างติดรั้วไหมติดไม่ติดเอาถึงไม่ถึงเอาติดไม่ติดถึงไม่ถึง
เอาหัวจูน
ถึงไหมถึงไหม
แทบแจ้งความไป
คนเยอะจริงๆครับ ถามว่าไปเมื่อกี้ไอ้หลวงเลิฟครับ
เดินครับ เดินบี ดำอยู่บน อะไรต้องมาดิ นี่ หกเรียกร้องครับหกเรียกร้องไอ้ดำกับบีบีบู ตั้งบูตั้งบี เจ็ดเรียกร้องแล้ว กดไปดำกดไป ไอ้ดำกดอย่างเดียวกดทับจับแย่ พาเลบซี่นะที่ รักไว้ ไอ้ดำกดไป หรอ แดงยังไม่ได้เอาอาวุธที่แดงจับได้จะออก ไอ้ดำปากขึ้นไอ้ดำปากขึ้นดำแรงดีว่า ดำกดไป ดำแข็งแกร่งกว่า ดำแข็งแกร่งกว่า พาแล้วนาทีพาแล้วนาที ไอ้ดำกดไปเน้นๆนักๆไอ้ดำกดไปเน้นๆนักๆ แดงยังไม่ออกอาวุธที่ ไม่ออกอาวุธที่จะให้มันเลยเลย มันกดไปนี่หน่อยแต่เบื่อเวลานี้ไม่ออกอ่ะ นี่ไม่ว่าง ไอ้ดำมันล็อกไว้แล้วมันก็ทำอยู่แค่เดียว แข็งแกร่งกับ นี่ แล้ว ตามไป อันวัดดู ไอ้ไหนก็ปากบังคับ ได้ นี่ล้อม นี่ ไอ้แดงวันนี้ล้มแล้วยังเอิร์ดด้วยแล้ว นี่ไม่เอิร์ดแล้วนี่ ไปแล้วจ้า ความแข็งแกร่งที่ต่างกัน โนรามเจ้าปัญญาทรัพย์มีชัยกับโนรามเจ้าปัญญาทรัพย์มีชัยเป็นควายชนะ9 นาทีกับ9 นาที โนรามเจ้าปัญญาทรัพย์มีชัยเป็นควายชนะแดงกับแดงงามทองครับ ครับชนะนะครับชนะ